สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สาวสองคงไม่เหมาะชื่อประยุทธ์ หรือสรพงษ์ก็ไม่เปลี่ยน พ้อทัวร์ถล่ม ทีน่าเปิดใจไม่เปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์ ซัดกับทนายเกิดผลพูดเอามัน เอากระแส แต่ต้องเข้าใจคนอื่นด้วย ไม่เคยตั้งใจยักยอกทรัพย์ใคร จากกรณีดราม่ากระเป๋าแอร์เมส ทนายเกิดผลได้โพสต์ว่า คุณชมพู่เจ้าของกระเป๋าแอร์เมส มอบหมายให้ยื่นฟ้องค่าเสียหายจากทีน่า เป็นจำนวน 700,000 บาท ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งยังไม่รวมกับคดีค่ากระเป๋าอีก 2 ล้านบาท ตามที่ทีน่าเคยพูดไว้ เพราะกระเป๋าพิสูจน์แล้วว่าเป็นของแท้ ล่าสุดเวลา 10:30 น.ของวันที่ 29 ธันวาคม 2564 คุณทีน่าเจ้าของร้านกระเป๋าแบรนด์เนมได้เปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ ในเรื่องที่โซเชียลกำลังจับตาถึงกรณีการเปลี่ยนชื่อและการต่อสู้คดี คุณทีน่าได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 64 เธอตั้งใจจะเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์เป็นเวลา 1 อาทิตย์ แต่เมื่อไปถึงเขตเจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าจะเปลี่ยนใช้ชื่อประยุทธ์แค่1 อาทิตย์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเพราะยิ่งเธอทำธุรกิจเปิดบริษัทหากเปลี่ยนชื่อแล้วต้องเดินเรื่องอีกเธอจึงยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อถ้าถามความรู้สึกในใจจริงๆไม่อยากเปลี่ยนชื่อเพราะเธอเป็นสาวประเภท2ไปชื่อประยุทธ์มันจะดูไม่เหมาะสมซึ่งทางเขตก็แนะนำมาหลังจากนี้เธอคิดว่าจะไม่เปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์หรือสรพงษ์แล้วคุณทีน่าบอกอีกว่าหลังจากที่เรื่องเกิดขึ้นโซเชียลก็ด่าลามไปถึงครอบครัวซึ่งเธอสงสารครอบครัวถูกล้อว่าเป็นญาติสรพงษ์ไปไหนก็มีแต่คนพูดแต่ญาติพี่น้องก็เข้าใจเรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเธอได้ขอโทษตลอดและเธอไม่มีเจตนาจะยักยอกทรัพย์คุณทีน่ากล่าวว่าในเรื่องของคดีก่อนหน้านี้เธอได้ฟ้องกลับแล้วที่ทำให้เธอเสียหายแต่เธอไม่เคยออกมาพูดส่วนที่ทนายโพสต์ว่าจะฟ้องในวันที่ 28 ธันวาคม 2564 แต่ทนายยังไม่ได้ฟ้องเธออยากจะถามกลับว่าทนายต้องการอะไรคะเธอเข้าใจว่าทนายโซเชียลต้องเอากระแสพูดเอามันแต่ก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วยเธอก็มีครอบครัวและเธอจะไปร้องเรียนที่สภาทนายความเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างโปรดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ